คราบปูนซีเมนต์ติดรถ แห้งแข็งติดแน่น สามารถขจัดคราบปูนออกได้ง่ายๆด้วยตัวเอง น้ำยาขจัดคราบปูนติดรถยนต์ Scorpion สามารถขจัดคราบปูนออกได้ง่ายๆ แม้ว่าคราบปูนจะแห้งแข็งติดแน่นมานานหลายวัน หลายเดือน หรือหลายปีก็ตาม ก็สามารถขจัดออกได้ง่ายๆ ไม่กัดสีรถ สีไม่ด่าง ใช้ได้กับทุกส่วนทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ สีรถกระจกพลาสติก ท่อไอเสีย บังโคลน ขอบคิ้วยางกระบะไลเนอร์ ช่วงล่าง ล้อแม็ก ทุกชิ้นส่วนสามารถใช้น้ำยาขจัดคราบปูน Scorpion จัดการออกได้อย่างปลอดภัย วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆ น้ำยาพร้อมใช้ได้เลยไม่ต้องผสม เพียงสเปรย์น้ำยาหรือเทน้ำยาใส่แก้วพลาสติก แล้วใช้แปรงสีฟันหรือแปรงขนอ่อนๆจุ่มน้ำยาแล้วทาลงบนคราบปูนโดยตรง ถูเบาๆซ้ำไปมา คราบปูนจะค่อยๆละลายออกไปจนหมด จัดส่งฟรีทั่วไทย เก็บเงินปลายทางได้ไม่บวกเพิ่ม สนใจขวดเล็กหรือขวดใหญ่แจ้งในคอมเมนต์หรือทักข้อความได้เลยครับผม